ปิดทองได้รับผลบุญอานิสงส์มาก เงินทองเพิ่มพูน ปิดให้ถูกตำแหน่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เวลาที่เราเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทานแล้ว จะมีการติดแผ่นทองที่พระพุทธรูป เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและผู้ที่ปิดทองนั้น ทราบหรือไม่ว่าในแต่ละตำแหน่งที่ทำการปิดทองนั้น จะมีความเชื่อและมีความหมายที่มีความต่างกันออกไปในแต่ละด้าน ในแต่ละตำแหน่งให้ความหมายที่ดีที่ต่างกันออกไป หากคุณต้องการที่จะเพิ่มความมงคล เสริมความดี ความเป็นมงคลในด้านไหน ก็ให้เลือกปิดให้ถูกจุด ให้ถูกตำแหน่ง วันนี้เราจึงรวบรวมสิ่งดีๆ ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันนะครับ ตำแหน่งปิดทองบริเวณพระเศียรหรือศีรษะ คนโบราณมีความเชื่อว่า หากปิดทองบริเวณที่พระเศียรจะทำให้ผู้ที่ติดนั้น มีสติปัญญาที่ดีเลิศ มีความฉลาด มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีความจำที่ดีมากกว่าผู้ใด การเรียน การงาน มีความโดดเด่น สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาได้ผ่านไปด้วยดีอยู่เสมอ ทำสิ่งใดจับสิ่งใดก็จะบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ที่ใจต้องการเอาไว้ ปิดตำแหน่งบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ปิดทองบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้านั้นจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุขและมีความเจริญ ความสำเร็จจะเข้ามาในชีวิต การงานดี การเงินมีกินมีใช้ มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ตำแหน่งปิดทองพระอุระหรือหน้าอก ปิดทองในบริเวณตำแหน่งนี้จะได้รับผลบุญมาก ได้รับผลอานิสงส์มาก จะส่งผล ในเรื่องของการทำความดีมีสง่าราศี ไม่ว่าจะไปที่ไหนมีคนนิยมชมชอบ มีผู้ที่ชื่นชอบและเป็นที่รักใคร่ ของใครหลายๆคนมีความโดดเด่นและเป็นสง่า และยังเป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองด้วย ใครพบเจอต่างก็รักต่างก็เอ็นดูตำแหน่งปิดทองบริเวณ พระอุทรหรือท้องคนที่นิยมปิดทองบริเวณตำแหน่งนี้เพราะมีความเชื่อว่าจะส่งผลทำให้มีเงินทองเข้ามา มีความร่ำรวยมีกินมีใช้อย่างสุขสบายอย่างไม่ขาดมือ จะเต็มไปด้วยทรัพย์สินและเงินทองทรัพย์สมบัติมากมาย ที่จะเข้ามาอยู่ตลอดตำแหน่งปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือเป็นตำแหน่งที่จะบอกได้ถึงการส่งเสริมบารมีของตนเอง เป็นที่น่าเคารพ เป็นที่น่าเคารพถือตาเป็นที่น่ายกย่อง เป็นที่น่าเชื่อถือต่อผู้คนมากมาย ตำแหน่งปิดทองบริเวณพระบาทหรือเท้าปิดทองในตำแหน่งนี้จะทำให้มีกินมีใช้มีความร่ำรวยพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าจะส่งเสริมด้านที่อยู่อาศัยยานพาหนะในการเดินทาง ให้ความสะดวกสบายตำแหน่งปิดทองบริเวณพระนาภีหรือสะดือผู้ที่ปิดทองตำแหน่งบริเวณนี้จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นไม่พบเจอความยากลำบากชีวิตจะมีเงินมีทองใช้อย่างไม่ขาด ปัญหาต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็จะเบาลงตำแหน่งปิดทองบริเวณฐานรองพระพุทธองค์ปิดในส่วนตำแหน่งนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่อง ของอาชีพการงานมีความมั่นคงเป็นรากฐานของทุกสิ่งอย่างการงานดีการเงินก็จะดีตามมาการปิดทองพระนั้นในแต่ละตำแหน่งก็จะมีความหมายที่ต่างกันออกไป จะส่งเสริมในด้านไหนจะส่งเสริมความมงคล ในด้านไหนเรื่องปิดทองให้ถูกตามตำแหน่งที่ต้องการตัวคุณจะได้รับบุญกุศลบุญกุศลนี้ก็จะสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นจะใช้ได้เป็นการเสริมบารมี ให้กับตัวคุณเองด้วย ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ